Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น Subscriber ไปกันเลย
ระวังนะครับ scam ของ Shiba Inu มีเยอะมากๆ รวมถึงข้อมูลข่าวสารนะครับต่างๆ เราควรจะระวังอะไร และในข้อความนี้ในข่าวนี้เราจะเห็นนะครับว่า scam มีการเคลื่อนไหวยังไงบ้าง และควรต้องระวังอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับมูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก Shiba Inu มันมีราคาที่หอมหวานนะครับ เรื่องของการ scam นะครับแล้วนักต้มตุ๋นต่างๆเนี่ยที่พยายามที่จะ หลอกนะครับเอาเงินของ คนอื่นเนี่ยนะครับไป ไปใช้นะครับผ่านการโอนธุรกรรมอะไรต่างๆครับใน Twitter ตอนนี้เข้ามาในชุมชนชิบะแล้ว ในตลอดปีนะครับมี scam หลายแบบเลยทั้ง Bitcoin Ethereum Cardano นะครับ บี เอ็น บี ยังโดนเลยนะครับดังนั้น scam เนี่ยมีอยู่ทุกกระแสทุกเหรียญ และตอนนี้ถึงคิวของ Shiba Inu เป็นที่เรียบร้อยนะครับดังนั้นตอนนี้ Shiba Inu นะครับก็ เป็นหนึ่งนะครับเหรียญที่ อ่าเป็นเนื้อหอมมากๆครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ อ่ามีนัก scam ต้มตุ๋นเนี่ย น่าจะติดอันดับต้นๆเลยนะครับของบรรดาเหรียญทั้งหมดในตอนนี้เพราะมันเป็นเหรียญกระแสนี่นะครับ และตอนนี้มันก็มีใน Twitter นะครับซึ่งเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับเราก็ทำให้เรา เข้าใจนะครับว่าเออเรื่องของการ scam เนี่ย มันมันเป็นยังไงนะครับแล้วคนที่โดนเนี่ยต้องไม่ติดหลุมพรางมันนะครับเขาก็มีเคล็ดลับและมีวิธีบอกเอาไว้ว่าอันไหนเป็น scam นะครับเพราะบางทีเนี่ย เอ่อแม้แต่ช่องผมเองนะก็ก็พลาดนะครับไปเอา YouTube จากอ่า ช่องบางช่องที่มันเป็น scam นะครับแล้วก็ผมก็เห็นหลายช่องเหมือนกันนะครับที่โดนอย่างนั้นก็ต้องคัดกันหน่อยนะครับก็พยายามที่จะคัดข่าวนะครับจากแหล่งที่มาที่ดีที่สุดนะครับก็จะมีการอัปเดตกันตลอดงั้นเรามาดูด้วยกันนะครับ scam มีการใช้เคล็ดลับหรือวิธีอะไรบ้างที่หลอกเอาเงินจาก คนดูนะครับอย่างแรกนะครับคือการฉ้อโกงนะครับเกี่ยวกับ Shiba Inu เนี่ยก็จะมีการ อมอบกุญแจนะครับกระเป๋าสตางค์ที่อยู่อีเมลรหัสผ่านของแจกฟรีและข้อดีอื่นๆใช้เพื่อดึงดูดสมาชิกชุมชนชิบะนะครับให้เข้าร่วมองค์กรเหล่านี้นะครับก็แนะนำนะครับถ้าในกลุ่ม Line ของเรานะครับที่เราทำกลุ่มเหรียญต่างๆมีแบบนี้นะครับทักมาได้เลยนะครับแล้วผมจะให้ทีมงานนะทำการบล็อกเอาไว้นะครับอะไรที่เป็น scam เนี่ยอะไรที่เข้ามาแล้วไม่ขออนุญาตแอดมินก่อนหรือว่าทีมงานก่อนนะครับก็ อาอาจจะต้องมีนะครับในการ บล็อกไปนะครับก็ระวังนะครับแล้วก็คนที่ พยายามที่จะคุยนะครับอยู่เบื้องหลังนะครับคือแบบว่าเข้าไปในกลุ่มเหล่านี้เราก็ไปทักนะครับเบื้องหลังจนสร้างความรำคาญเนี่ยก็เป็น scam อีกอย่างหนึ่งก็แนะนำนะครับทักมาเดี๋ยวผมจะจัดการให้ แล้ว scam นะครับตาม YouTube Twitter Facebook นะครับก็จะมี รายละเอียดต่างๆนะครับของฟรีของแจกอะไรพวกนี้นะครับก็แนะนำนะครับก็ทักมาได้เลยถ้าเกิดจะเจออะไรนะครับแล้วผมจะ พยายามนะครับบอกกับทางช่องทางของสมาชิกนะครับเพราะว่า ตอนนี้ scam มีไปทั่วหมดเลยนะครับมีสร้างช่องปลอมด้วยนะครับช่อง YouTube ช่องช่อง Twitter ช่อง Facebook ก็ต้องระวังนะครับล่าสุดนะครับเรื่องของการเปิดตัวชำระเงินนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับอย่างไอชิบะ นะครับไอเวกัสออโต้แกลเลอรี่นะที่มีการ อ่าโอนนะครับชำระเงินนะครับผ่าน Lamborghini อะไรพวกนี้ ก็เป็นนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่คุณควรระวังเหมือนกันเพราะว่า Shiba Inu มันเป็นเหรียญใหม่อยู่นะครับและใครจะรับอะไรง่ายๆเนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันเพราะอย่าง เอ เอ็ม ซี นะครับก็ถูกยอมรับโดยนั่นนะครับ ซึ่งโดย BitPay นะครับซึ่งเป็นการยอมรับนะครับรวมถึง เอ เอ็ม ซี จะเข้าตลาดหุ้นด้วยนะครับมีการระดมทุนหุ้น ไอ พี โอ ต่างๆฉะนั้น เอ เอ็ม ซี ถึงเป็นกระแสที่ไว้ใจได้นะครับก็ลองระวังดูแล้วกันนะครับมีหลายโครงการที่ตอนนี้ออกข่าวมาเยอะมากๆและอันนี้ส่งผลให้ Shiba Inu เนี่ยราคาเสียด้วยนะครับแทนที่คนจะได้ ไปซื้อ Shiba Inu กันนะครับแล้วก็ได้ ได้ Shiba Inu มาครอบครองกันกลับกลายเป็นเสียรู้ให้กับบรรดาพวกนักต้มตุ๋นต่างๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับก็สามารถโพสต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับว่า ตอนนี้มีข่าวอะไรบ้างนะครับที่เป็นตัว scam นะครับเราจะพยายามนะครับที่จะออกมาเปิดเผยให้กับ คนดูนะครับเพราะบางทีเนี่ย ตัวข่าวที่มันมาจากต่างประเทศเนี่ยบางทีอ่ะเขาเอามายังไม่รู้เลยว่าเป็น scam นะครับเราก็ต้องดูเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรวจสอบเหมือนกันว่า อันไหนเป็นข่าวจริงอันไหนเป็นข่าว fake news บ้างครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะติดตามด้วยกันนะครับใน ช่องทางของชิบะนะครับ และอย่าลืมนะครับ เรื่องของกระแสอันสุดท้ายนะครับ ที่เป็น scam ที่เป็นการหลอกลวงนะครับ คือข่าวของ Robinhood กับ Kraken นะครับ คือมีการออกมาโพสต์อยู่สม่ำเสมอว่า เฮ้ย Kraken จะรับแล้ว Robinhood จะรับแล้ว อันนี้ต้องระวังนะครับ ขนาดบางทีอ่ะช่องหลักนะครับ ที่เป็น standard หรือมาตรฐานเนี่ย ก็ยังมีข่าวออกมาเป็น scam เลยนะครับงั้นก็ต้องอัปเดตไปตามแต่ละชั่วโมงนะครับ ว่าอันไหนเป็นข่าวยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำย้อนหลังว่าข่าวไหน scam ข่าวไหนไม่ scam นะครับ เพราะบางทีเนี่ยมันก็ดูยากเหมือนกัน โอเคแหละนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมคอนเทนต์นี้ด้วยกัน อย่าลืมทักเข้ามาที่เพจนะครับ แล้วส่งผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ เพราะผมมีกลุ่ม Line รวมนะครับ ชื่อ Cryptocurrency Community และมีกลุ่ม Line Shiba ด้วย เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และสำหรับวันนี้นะครับ เรามีเสื้อ Unlimited แค่ สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ เป็นเสื้อ Shiba Inu นะครับ เราก็เป็นสัญลักษณ์ของช่อง ก็ลองทักเข้ามาแล้วกัน แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ ก็ทักมาที่เพจนะ แล้วเดี๋ยวผมบอกช่องทางการชำระเงินให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้กันนะครับ แล้วก็ผมหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ